เรื่องพลิกชาวเน็ตขอโทษแม่ชม ปมดราม่าฉีดซิโนแวคเที่ยวสวิต สืบเนื่องจากประเด็นร้อนของชมพู่อารยา ที่ตอนนี้เธอพร้อมกับครอบครัวพากันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ชาวเน็ตก็เกิดความสงสัยเพราะมีดราม่าตามมาติดๆ ถึงเรื่องไปสวิตได้จริงหรอ ในเมื่อแม่ชมฉีดวัคซีนซิโนแวคจนแฮชแท็กชมพู่อารยาพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ล่าสุดมีชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาแนบคำชี้แจงจากสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ที่กล่าวถึงว่าแม้จะฉีดวัคซีนซิโนแวคแต่ก็สามารถเดินทางเข้าประเทศได้แล้วตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันรีทวิตเพื่อเป็นความรู้ใหม่ๆที่หลายคนยังไม่รู้ได้ออกมาขอโทษแม่ชมจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ